ครับ STYLE HUAHIN ONAIR ครับ การถ่ายทอดสด เอ่อ โก เซโปน ออฟโรด Channel สองศูนย์สองห้า นะครับ ที่สปปลาวครับ อันนี้เป็น hardcore นะครับ hardcore เอส เอส ที่สี่นะครับ เอส เอส สุดท้ายแล้ว คันแรกที่จะวิ่งนี่เป็นสปปลาวนะครับ เนี่ย เข้าสตาร์ทแล้วนะครับ นะครับ มาแล้วครับ ตอนนี้วิ่งเข้าไปในป่านะครับ เดี๋ยววิ่งออกมาอีกทีนะ สวัสดีทุกท่านนะครับ เป็นไงบ้างไม่รู้ภาพเสียง ยังไม่รู้ว่าไฮไลท์มันอยู่ตรงไหนเลยนะครับ แต่ตรงนี้ก็แบบ โอ้โห ลึกมาก ก็อยู่ทางนู้นแหละ
ที่จะไปหอดนี่เลย
โอ้ยคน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  พุ่งมานี่เลย อ้าวไม่มาอย่างนี้เหรอ สัญญาณขาดหายไปบางช่วงสัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า นี่ซื้อซิมแบบแรงสุดเลยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณสวัสดี พี่ซามูไรนะครับซามูไรพ่อลูกอ่อนด้วยนะครับ คันนี้ คันนี้ของหนึ่งนี่หว่าใช่ไหม หนึ่งโชคทวี เดี๋ยวผมมูฟไปตรงนู้นดีกว่า โอ้ยสุดยอด สัญญาณไม่ดีใช่ไหม มันเป็นยังไงครับสัญญาณไม่ดี ขาดหายหรือยังไง มัน แต่ที่นี่มันมันปกตินะ ภาพเพิ่มอะไรมันก็ยังปกติ อ๋อเสียงชัดภาพไม่ชัด ถ้างั้นเดี๋ยวเอาอีกสองคันก็พอทั้งนั้นนะ จะมืดด้วย โอ้ย ใช่ ๆ ผ่านไปเมื่อกี้นี้ครับ หนึ่งโชคทวีวาตภัยอะ ไม่ดีใช่ไหมภาพ ไม่ทันแล้ว